น้ำกัน เดี๋ยวพี่ไปถ่ายพิมพ์เนี่ยขี่จักรยานเด็กน้อยเนี่ย ขี่จักรยานเด็กน้อยโหสมเพศ นู่นนู่นนู่น มาแล้วทุกคน เด็กข้างบ้าน เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนนะทุกคน ไปกินน้ำก่อน
ลง ออกมาย่ำเลย
แม่
อืม
ทีวีบอกว่าให้ทำไม พ่อไม่ตัดหญ้าตรงนั้นมั่งอ่ะ มันเลอะรกเต็มไปหมด อ้าวแม่ทำไมมันไม่มีน้ำมีแต่น้ำแข็ง
เอาใส่แก้วเลย
จะตัดแล้วมันเมื่อย
อ่ะน้ำเหรอเนี่ยเอาแก้ว
จะตัดมาให้หมดเลยแหละเลยมันเมื่อยเลยไม่ตัดเลย
น้ำแข็งใส่
ถ่ายคลิปลง YouTube
ใช่มันชอบมาชอบเตียนอ่ะมันข้ามฝั่งมา คนก็เดินตรงนั้นอ่ะ ออกมาเป็นรูตรงนั้น
จะตัดเหมือนกันนั่นแหละมันเมื่อยเลยก็หยิบ ตัดไปนิดหน่อย
นี่มันถอดยากจริงๆแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆเด็
เออวิ่งไปก็ลืมไปซื้อน้ำ
มันไม่ยาก มันไม่ยากไปกว่าคนหรอกลูก
ออกไปตะกี้ก็ลืมมันโอ้พ่อคน
เบาๆเดี๋ยวใส่น้ำแข็งไม่ได้
ใส่น้ำแข็งอีกนิดนะ
อืม
ก็ออกไปว่าจะซื้อน้ำด้วยนะ
เออน้ำเย็นๆ
เขย่าครับ
ทำไมพ่อมองทำไมหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเนี่ย
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
หนูพูดตัดคำไง
อ่ะ รักพ่อปะ
ชื่นใจ
รักพ่อปะ ไม่รัก
รัก
ไม่อยากกินเลยที่ปาก อืม
กินอะไรคิดใจน้ำ
อิ่มแล้วไปละ
ดู มันติดที่ดิน
<laughs> อ่ะฝา ปิดฝา
ทำดีๆ
เดี๋ยวจะไปฉี่เกมเปี้ย
อะไรอีกแล้ว อย่า พิมพ์ พิมพ์อย่าแตะโดดเท่ กาแฟไทยเทพมาไหม ทำบอ พิมพ์อยากกินน้ำพี่นะ แม่อย่าพิมพ์ให้กินน้ำหนูอย่าให้พิมพ์กิน แม่อย่าให้พิมพ์กินน้ำหนู ใช่เอาแก้วมาใส่นู่นน้ำลายหนูเต็มไปหมดเลย เออ อะไรไม่ได้ถ่าย ว้ายว้าย เล่นเปดีกว่า เดี๋ยวรอเด็กปีนไปหาสาวแป๊บ รอเด็กปีนไปหาสาวก่อน เดี๋ยวรอออกมาก่อนไปกินน้ำ แล้วถ่ายประจาน นี่มันคือไอ้เหี้ยม ไอ้เหี้ยม ไอ้โหดหาย โหดมันอยู่หน้าบ้าน เฮ้ย พี่ไม่ได้ถ่ายแล้ว
ถ่ายได้ไหม
พี่เล่นเกมอยู่ พี่ดูนี้
ถ่ายไหน
พี่มาของพี่มากินทำไม
มันเป็นของหนูไหม
กินได้ กินได้กล่องเนี้ย
มันเป็นของใครถีบเป็นเลย
แต่ไม่ให้กินนะพิมพ์ให้พี่แล้วมันต้องเป็นของพี่จะให้กิน โอ้ยหมาจะกัดกันครับ หมากัดกัน เด็กข้างบ้าน
นั่น นั่น
นะคะทุกคน ดูเด็กข้างบ้านนะ
อะไรอีก
พิมพ์อย่านะบอกไม่ทันแน่
บอลมันเก็บบอลดาบพี่ว่าอีน่าหี
ไม่ใช่อะไรอีก เฮ้ยเขาวิ่งเร็วมากนะครับ เขาปิดบังหน้าของตัวเอง นี่ค่ะ
อะไรวะเนี่ย
เด็กฟันหล่อด้วย
ในข้างบ้าน เนี่ยข้างบ้าน
เอา
ไป อะไรไง
ถ้าเด็กข้างบ้านไม่ได้ถ่ายพีมสักหน่ นั่นเด็กข้างบ้านโผล่ออกมาแล้ว
ถ่ายข้างบ้านเลย
ถ่ายพิมพ์
ข้างบ้าน ถ่ายเพียงเดียวเลย เด็กข้างบ้านไม่อยู่แล้วไปแล้ว ไอ้วันแม่อยู่ใต้โต๊ะ เล่นลูกออกมา
ไปพี่ฉันไว้ตัวหนูจะสวย
ไม่หายแล้ว
เป็นอย่างนี้ก่อนอะ